สวัสดีครับ ไอ้หน้า
วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Bee Swarm Simulator กันอีกแล้วนะครับทุกคน และเสียงในวันนี้คือจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะ sad มากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม ใช่ เสียเงินอีกแล้ว และเสียเงินยังไม่พอยังเสียโทเค็นอีกด้วย ไม่นะ no จากชื่อคลิปคุณน่าจะรู้ว่าผมจะทำอะไรใช่แล้วผมจะทำการซื้อสิ่งที่เรียกว่าเพิ่ง gummy bee ซึ่งเราต้องมี gumdrop ประมาณ สองพันห้าร้อย อันเพื่อที่จะสามารถซื้อมันได้ เพราะฉะนั้นผมจะต้องควักสิ่งที่เรียกว่าเงินคุกกี้ของผมที่ผมหามา ทั้งหมด สาม วันเต็มๆแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ซึ่งมันก็คืออันนี้ มันชื่อว่า Cookie Bear และผมก็จะใช้ Cookie Bear นี้ซื้อแพ็กเกจของ อีเวนต์ Bee Mart ของ Bee Swarm Simulator นะครับ ซึ่งการที่ผมซื้อไปคือผมจะได้สิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เพราะว่ามันราคาค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมได้ก็คือ เอ่ออุปกรณ์แล้วก็ที่ปลูกสติกเกอร์นะครับ ใช่เกมนี้มีการปลูกสติกเกอร์ด้วย เจ๋งมากเลยไหมใช่มันก็โคตรเจ๋งเลยแต่ที่ปลูกสติกเกอร์คือผมไม่ได้อยากได้อยู่แล้ว คือผมอยากได้สิ่งที่เรียกว่า gumdrop มากกว่าคือผมได้มา หนึ่งพันอันครับเจ๋งมากเลย ตอนนี้เรามี หนึ่งพัน อันแล้ว ซึ่งใช่นอกจากนี้คือผมยังจะได้เออวิธีเปลี่ยนสีรังผึ้งนะครับ คือผมได้สีดำผมไม่รู้ว่าอันนี้มันดีมากไหมแต่ก็ได้มาแล้วก็ดีนะเออ ซึ่งใช่ครับ gumdrop ไม่พอก็ต้องเสียเงินซื้อเพิ่ม หนึ่งร้อย ticket แลกกับ สามร้อย gumdrop ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแพงมากเลยครับ ซึ่งผมก็ คิดว่าการที่ซื้ออันนี้คือมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโคตรโง่โคตรเหี้ยโคตรอะไรไม่รู้แต่ผมก็ซื้ออยู่ดี ซึ่งซื้อไปละหนึ่งอัน ใช่ yes sir ราคาค่อนข้างแรง แต่มันยังไม่พอ มันต้องซื้อเพิ่ม ซื้ออีก ตอนนี้มันก็ยังไม่พอครับ ผมก็เลยต้องซื้อแบบถูกๆเอาสิบ ticket ซื้อเลย โคตรโง่ โคตรโง่เลย อ้า oh no my ticket โอ้โห มันยังไม่พอแล้วนี่ ต้องจ่ายอีกหนึ่ง ticket ฮ่าฮ่าตอนนี้ครบแล้ว yes sir yes sir เสีย ticket ไปค่อนข้างที่เยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเสียไปเท่าไหร่บ้าง แต่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย <laughs> เมื่อมี gumdrop สองพันห้าร้อย อันแล้ว ผมก็ทำการเอา gumdrop ที่มีนะมาซื้อสิ่งที่เรียกว่า gummy bee ว้าว เงินกูหายไปหมดเลย เสีย ticket ยังไม่พอต้องมาเสียนี่อีก ใช่ รังผึ้งอันใหม่ต้องซื้อ เพราะว่ารังผึ้งอ่ะเต็มแล้ว แต่ตอนนี้คือซื้อมาคือยังมีเงินเหลืออยู่คือยังไม่จนนะครับถ้าสมมติว่าเป็นตอนนั้นผมก็คงจะต้อง เอาละได้เวลาเปลี่ยนสีเขียวให้เป็นสีดำแล้ว โอ้ยังเท่เลยครับ แบบทรงยัง bad sad ยังเอาละ gummy bee let's go bro ว้าว หน้าเหมือนตูดเลย อย่างเท่เอาละความสามารถของมันนะครับทุกคนครับ คือจากการที่ผมไปเล่นแล้วก็ไปหาศึกษาข้อมูลนะครับ คือไอความสามารถของมันอยู่จะมีอยู่ประมาณสองอย่างนะครับ คือมันจะ spawn token ออกมานะครับ ใช่ มันจะ spawn token ออกมาเป็นสองแบบสองเหรียญแบบตึงๆนะครับ คืออันที่หนึ่งครับ คือค่าสมมติว่าเราไปเก็บแล้วมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า gumdrop มัน drop อยู่พื้นลงพื้นครับ แต่มันจะเป็นแบบแบบเนี้ยเออโทเค็นแบบที่สองครับ คือเมื่อเราเดินไปเก็บนะครับ มันจะมี gumdrop ตกลงมาจากท้องฟ้าเยอะแยะมากมายและเราไปเก็บได้แบบ easy เลยนะครับทุกครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ คือเราไม่ต้องเสียเวลาไปหา gumdrop หรือไม่ต้อง craft ก็ได้นะครับ แต่ถ้าว่าต้องการ gumdrop ไป craft ของก็ก็ต้องใช้อยู่ดี นะฮะแล้วคุณจะ craft มาเพื่ออะไรวะ แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับทุกครับ หรือมันยาวสำหรับใครบางคนก็ไม่รู้ครับ แล้วก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ bye.